สิบ ตัวละครในเรื่องวันพีชที่ไม่คิดว่าจะเป็นผู้ที่มีพลังพิเศษจากผลปีศาจจะเป็นใครกันบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Shinobi Rising ในคลิปนี้ผมก็ได้รวบรวมตัวละครทั้ง สิบ ตัว ที่ไม่คิดว่าจะเป็นคนที่กินผลปีศาจเข้าไป เอามาพูดคุย เล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกันครับ คือเวลาเราดูวันพีชไปสักพัก เราก็จะพบกับตัวละครบางตัวที่เราไม่คิดว่าเขาจะเป็นคนที่กินผลปีศาจหรือว่า เอ๊ะ พลังที่เจ้าหมอนี่มันใช้เนี่ย มันมาจากผลปีศาจจริงๆนะหรอ อะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งในบางครั้งเราก็จะตัดสินพวกเขาจากบุคลิก และรูปร่างหน้าตา และรู้สึกว่าตัวละครพวกนี้เนี่ยมันช่างจืดชืดเกินไป ที่จะเป็นผู้ที่มีพลังพิเศษจากผลปีศาจซะเหลือเกิน จนสุดท้าย พวกเราก็จะถูกพวกเขาเซอร์ไพรส์ในที่สุด ว่าจริงๆแล้วข้าเนี่ยมีพลังพิเศษจากผลปีศาจนะเฟ้ย ก่อนที่เราจะไปรับชมกัน ผมขอฝากให้เพื่อนๆ ช่วยกันกดปุ่ม Subscribe ไลค์แชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Shinobi Rising ของเรา สร้างผลงานดีๆแบบนี้ออกมาให้ได้ดูกันในทุกสัปดาห์ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากไปกดติดตามช่อง Shinobi Movie กันด้วยนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วแล้วก็ เราไปดู สิบ ตัวละครที่ไม่คิดว่าจะเป็นคนที่กินผลปีศาจกันเลยดีกว่าครับ ร็อบรุจิ ด้วยการปรากฏตัวครั้งแรกของรุจิ เขาคือนายช่างคนหนึ่งในกาเลล่าคอมพานีที่พูดไม่ได้ จนต้องฝึกให้นกพิราบของตัวเอง เป็นตัวสื่อสารกับคนรอบข้าง เรียกได้ว่าบารมีของรุจิในตอนนั้นเนี่ย มันตัวประกอบสุดๆไปเลยล่ะครับ อย่าว่าแต่มีผลปีศาจเลยครับ หลายๆคนก็อาจจะไม่กล้าคิดกันหรอกใช่ไหมล่ะครับ ว่าตัวละครแบบนี้มันจะสามารถออกมาต่อสู้ในแนวหน้าได้ จนกระทั่งความจริงก็ได้เปิดเผยครับ ว่าตัวของรุจิเนี่ยคือคนของ ซี พี ไนน์ หน่วยข่าวกรองของรัฐบาลที่แฝงตัวเข้ามาในกาเลล่าคอมพานีเพื่อที่จะสืบหาข้อมูลแบบแปลนหนึ่งในอาวุธโบราณอย่างพลูตัน ในตอนนั้นรุจิก็ได้มีการเปิดเผยพลังที่แท้จริงของตัวเองออกมามากมายเลยล่ะครับ ไม่ว่าจะเป็นการใช้รูปแบบทั้งหก กระบวนท่า เคล็ดวิชาที่ใช้กันอย่างแพร่หลายในหมู่กองทัพเรือ และที่สำคัญเลยก็คือ พลังพิเศษจากผลปีศาจ ผลเนโกเนโกะ ผลแมว โมเดลเสือดาว ผลปีศาจสายโซออนนั่นเองครับ แถมยังเป็นผู้ใช้ผลปีศาจจนบรรลุถึงขั้นตื่นเลยด้วยนะ เรียกได้ว่าเป็นตัวละครตัวแรกๆ ที่ต้มคนดูแบบพวกเราซับเปื่อยเลยทีเดียวครับ คนต่อมาสตุซี่ พื้นเพลงของตัวละครตัวนี้ก็มีความใกล้เคียงกับร็อบรุจิในอันดับก่อนหน้าครับ เธอปรากฏตัวครั้งแรกในวันพีชภาคเกาะโฮเค้กที่มาร่วมในงานปาร์ตี้เลี้ยงน้ำชาของบิ๊กมัม ในตอนนั้นเนี่ยสตุซี่เธอก็ดูเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่มาจากชนชั้นสูง ดูไม่มีพิษมีภัยใช่ไหมล่ะครับ ดูไม่ใช่ตัวละครที่จะออกมาต่อสู้ในแนวหน้าเลยแม้แต่น้อยครับ แต่พอเปิดเผยออกมาว่าตัวของเธอเนี่ยมาจากหน่วย ซี พี ศูนย์ หน่วยที่อยู่เหนือกว่า ซี พี ไนน์ เสียด้วยซ้ำมันก็ทำให้คนอ่านอย่างเราอึ้งไปเลยเหมือนกันนะครับกลายเป็นว่าสตุสซี่เนี่ยเป็นตัวละครที่โคตรเก่งเลยเป็นผู้ใช้รูปแบบทั้งหกที่แข็งแกร่งเป็นอันดับต้นๆเลยด้วยและในภาคล่าสุดอย่างกอเอกเฮดก็มีการเปิดเผยออกมาครับว่าเธอเป็นผู้ที่มีพลังพิเศษจากผลปีศาจที่ก็น่าจะเป็นผลค้างคาวผลปีศาจสายโซออนที่จะเปลี่ยนเธอให้กลายร่างเป็นเหมือนกับตัวซาคิวบัสปีศาจสาวสุดยั่วยวนที่จะทำให้คุณเนี่ยแห้งตายไปเลยทีเดียวครับมีการโชว์ฉากเท่ๆล้มเพื่อนร่วมงานที่เป็นชายฉกรรจ์สองคนลงไปได้ภายในพริบตาเดียวเลยด้วยเป็นตัวละครที่นอกจากเราคนอ่านแล้วก็ยังมีพวกเพื่อนร่วมงานอย่างคาคุและรุจินี่แหละครับที่อึ้งไปได้เหมือนกันว่าตัวของสตุซี่เนี่ยเป็นผู้ใช้พลังพิเศษจากผลปีศาจสายโซออนเหมือนกับตัวเองด้วยเหมือนกันครับ ด็อกเตอร์เวก้าพังอีกหนึ่งตัวละครที่ปรากฏออกมาในวันพีชภาคก่อเอกเฮดที่กำลังฉายอยู่นี่แหละครับว่าเหตุที่ตัวของเขาเป็นตัวละครที่อัจฉริยะที่สุดเป็นอันดับหนึ่งของโลกส่วนหนึ่งมันก็มาจากพลังพิเศษของผลปีศาจผลโนมิโนมิหรือผลสมองด้วยเหมือนกันแต่มันก็จะเป็นผลปีศาจที่ไม่ค่อยจะน่าอภิรมย์สักเท่าไหร่ครับเพราะว่านอกจากคนที่กินเข้าไปจะสามารถสะสมความรู้ความจำข้อมูลข่าวสารต่างๆไว้ในสมองได้อย่างไม่จำกัดที่มันก็จะส่งผลให้ก้อนสมองภายในศีรษะของผู้ที่กินเข้าไปเนี่ยเติบโตขึ้นไปได้อย่างไม่จำกัดเลยอีกด้วยแต่ก็จะดูเหมือนกับว่าตัวของด็อกเตอร์เวก้าพังผู้ที่กินผลปีศาจนี้เข้าไปเนี่ยเขาจะสามารถรับมือกับการเปลี่ยนแปลงทางร่างกายของตัวเองแบบนี้ไปได้อย่างดีเลยทีเดียวครับนั่นก็คือการตัดสมองออกจากหัวของตัวเองไปดองไว้ในหลอดแก้วซะเลยเรียกได้ว่าตัวละครด็อกเตอร์เวก้าพังเนี่ยทำให้คนดูวันพีชแบ่งออกเป็นสองฝั่งกันเลยทีเดียวนะครับทีมแรกก็จะเป็นทีมที่คิดว่าด็อกเตอร์เวก้าพังสามารถเป็นอัจฉริยะอันดับหนึ่งของโลกได้ด้วยพลังพิเศษจากผลปีศาจและคนที่คิดว่าด็อกเตอร์เวก้าพังเนี่ยไม่ได้กินผลปีศาจ ที่ตัวของเขาฉลาดมาได้ขนาดนี้เนี่ยมันเป็นเพราะความสามารถล้วนๆเลยส่วนผมน่ะเหรอไม่ได้คิดอะไรทั้งนั้นเลยครับผมเป็นคนที่ติดตามวันพีชเป็นภาพรวมซะส่วนใหญ่ครับไม่ค่อยจะไปเจาะจงอะไรตัวละครไหนสักเท่าไหร่จนบางทีเนี่ยอาจจะตกหล่นอะไรไปบ้างก็ขออภัยเพื่อนๆมาณที่นี้ด้วยนะครับ แวนออก้าหนึ่งในตัวละครสิบกัปตันยักษ์ของกลุ่มโจรสลัดหนวดดำที่ร่วมออกเดินทางไปพร้อมๆกับ Marshall D. Teach หรือหนวดดำตั้งแต่เริ่มแรกเลยล่ะครับจนเรียกได้ว่าตัวของแวนออก้าเนี่ยเป็นหนึ่งในกลุ่มหนวดดำรุ่นก่อตั้งเลยก็ว่าได้ตัวของเขาจะพกอาวุธเป็นปืนล่าสัตว์แบบโบราณที่เขาจะสามารถใช้มันได้อย่างคล่องแคล่วยิงได้อย่างแม่นยำเหมือนกับจับวางเพียงแค่เท่านี้มันก็จะทำให้เขาดูน่าเกรงขามจนทำให้คิดว่าเจ้าหมอนี่เนี่ยไม่จำเป็นต้องมีพลังพิเศษจากผลปีศาจแล้วก็ได้มั้งใช่ไหมล่ะครับแต่ถ้าว่าแวนออก้าเนี่ย ก็มีไม้เด็ดพลังเดือดที่เป็นพลังพิเศษจากผลปีศาจผลวาปุวาปุหรือผลวาร์ปผลปีศาจสายพารามิเซียที่จะสามารถทำให้ตัวของเขาสามารถวาร์ปไปที่ไหนก็ได้เป็นพลังพิเศษที่จะสามารถเดินทางไปยังที่ที่ไกลแสนไกลได้ภายในพริบตาเดียวครับนี่อาจจะเป็นผลปีศาจที่สามารถเคลื่อนที่ได้เร็วที่สุดภายในเรื่องวันพีชเลยก็เป็นได้นะและนอกจากนี้มันยังสามารถพาพวกพ้องวาร์ปเคลื่อนที่ตามไปด้วยได้เช่นกันครับเป็นหนึ่งในตัวละครที่นึกว่าจะไม่มีอะไรแต่ก็ดันเป็นตัวละครที่ครอบครองพลังพิเศษที่น่าสนใจอีกหนึ่งตัวประจำเรื่องวันพีชไปด้วยเช่นกันครับ โอทามะสาวน้อยคนนี้ปรากฏตัวออกมาครั้งแรกในวันพีชภาควาโนะคุนิช่วงที่ anime วันพีชเดินทางมาไกลถึงแปดร้อยกว่าตอนนู่นเลยล่ะครับเธอปรากฏตัวออกมาในฐานะเด็กสาวผู้ยากไร้ต้องทำงานขายหมวกสานแล้วก็เอาเงินที่ได้เนี่ยไปซื้อข้าวมาหุงกินซึ่งเธอจะสามารถเก็บเงินจนสามารถซื้อข้าวได้อาทิตย์ละครั้งหรือบางครั้งก็เป็นเดือนเลยก็มีครับซึ่งดูจากในมุมไหนมิติไหนตัวละครของทามะเนี่ยมันก็ไม่ใช่นักสู้เลยแม้แต่นิดเดียวครับซึ่งมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆด้วยแต่ทว่าตัวของเธอกลับเป็นผู้ที่มีพลังพิเศษจากผลปีศาจที่ทรงพลังได้อย่างไม่น่าเชื่อครับนั่นก็คือผลคีบิคีบิหรือผลคีบิดังโงะผลปีศาจสายพารามิเซียที่จะทำให้ตัวของทามะสามารถสร้างขนมคีบิดังโงะออกมาจากแก้มของเธอได้สัตว์ตัวไหนที่กินขนมคีบิดังโงะอันนี้เข้าไปมันก็จะยอมจำนนทำตามคำสั่งของเจ้าของอย่างโอทามะอย่างไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ครับโดยพวกเขาจะถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นทาสผู้ซื่อสัตย์ของทามะนั่นเองซึ่งพลังนี้นี่แหละครับที่มันทำให้เหล่าสัตว์หรือแม้กระทั่งผู้ที่มีพลังพิเศษจากผลปีศาจผลสมายเต็มใจที่จะออกไปต่อสู้เพื่อตัวของทามะอย่างสุดกำลังเลยล่ะครับ พลเรือโทปอนสกี้พลเรือคนนี้เป็นตัวละครที่ดูไม่ค่อยจะมีบทบาทในเรื่องวันพีซสักเท่าไหร่ครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นตัวละครที่ปรากฏออกมาเป็นไม้ประดับในฉากต่างๆเท่านั้นและพลเรือโทส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะใช้ดาบเป็นอาวุธในการต่อสู้หรือไม่ก็จะเป็นรูปแบบทั้งหกไปเลยซะมากกว่าน้อยมากๆครับที่จะเห็นพวกเขามีพลังพิเศษจากผลปีศาจกันแต่ในวันพีชช่วงภาคเกาะเอกเฮดเราก็จะได้เห็นพลเรือโทปอนสกี้ปรากฏตัวออกมาต่อสู้กับบอนนี่และสมาชิกของกลุ่มหมวกฟางในฉากสั้นๆครับแถมยังโชว์ร่างไฮบริดเป็นพลังพิเศษที่มาจากผลปีศาจที่มันก็จะทำให้พวกเราคนดูรู้สึกว่าเอ๋เจ้าหมอนี่มันมีพลังพิเศษด้วยอย่างนั้นเหรอแต่ก็ยังไม่ได้มีกรอบขึ้นมากำกับระบุเอาไว้นะครับว่ามันเป็นพลังพิเศษจากผลปีศาจสายโซออนของสัตว์ประเภทไหนกันแน่เพราะว่าในการ์ตูนมันยังไม่ได้มีกรอบขึ้นมาอธิบายไว้อย่างชัดเจนครับแต่ถ้าเราสังเกตชื่อท่าไม้ตายของพลเรือโทปอนสกี้ใช้ที่มันก็จะมีชื่อว่านาคทะเลแฮมเมอร์มันก็น่าจะทำให้เราสามารถเดากันได้ไม่ยากใช่ไหมล่ะครับว่าพลังพิเศษของเขามันมาจากตัวนาคทะเลหรือก็คือผลปีศาจนาคทะเลนั่นแหละครับดูๆไปแล้วมันก็เป็นตัวละครที่ไม่คิดว่าจะมีพลังพิเศษจากผลปีศาจแต่มันก็ทำให้เราอยากจะเห็นเขาใช้พลังจากผลปีศาจให้เยอะๆกว่านี้จริงๆเลยใช่ไหมล่ะครับ คินเนมอน เขาคือซามูไรจากแคว้นวะ ที่ดูจากบุคลิกและรูปร่างภายนอกแล้ว ก็ดูจะเป็นตัวประกอบคนหนึ่ง ดูเป็นชาวบ้านธรรมดาทั่วไป เดี๋ยวก็โดนตัดบททิ้งไปแล้วใช่ไหมล่ะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเจ้าหมอนี่เนี่ยมันไม่ใช่แบบนั้นเลยครับ เพราะว่าตัวของคินเนมอนเนี่ยเป็นตัวละครสำคัญตัวหนึ่งที่จะมาปรากฏตัวในวันพีชภาควาโนะคุนิเลยครับ และเขายังเป็นตัวละครที่มีฝีมือการต่อสู้ที่ร้ายกาจมากๆ ในฐานะหัวหน้าของกลุ่มเก้าปอกดาบแดง องครักษ์ของโคสกิโอเด้งอดีตผู้นำของแคว้นวาโนะครับ ซึ่งเขาเนี่ยก็มีพลังพิเศษจากผลปีศาจที่มีประโยชน์มากๆเลยซะด้วย นั่นก็คือพลังพิเศษจากผลปีศาจผลฟุคุฟุคุ หรือผลเครื่องแต่งกาย ที่มันก็จะทำให้เขาสามารถสร้างเสื้อผ้า เครื่องแต่งกายขึ้นมาให้ใครก็ได้ กี่ชุดก็ได้ เพียงแค่วางใบไม้ หรือก้อนหินเอาไว้บนหัวเท่านั้นครับ เขาก็จะสามารถสร้างเสื้อผ้าขึ้นมาให้ใครใส่ก็ได้ แต่จะต้องเป็นเสื้อผ้าแบบที่เขาเคยเห็นมาก่อนเท่านั้นนะครับนี่ก็ถือเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ไม่คิดว่าจะเป็นผู้ที่มีพลังพิเศษจากผลปีศาจเลยจริงๆ ถึงแม้ว่าจะเป็นผลปีศาจที่ไม่ใช่สายต่อสู้เลยก็ตามนะครับ ชาลอตกาเลตแม่สาวมาดร้ายสุดเซ็กซี่คนนี้ เธอเป็นลูกสาวคนหนึ่งของหนึ่งในอดีตสี่จักรพรรดิอย่างบิ๊กมัมที่ปรากฏตัวออกมาในวันพีชภาคเกาะโฮเค้กครับ ที่ผมก็ไม่คิดเลยครับว่าไอ้พลังที่เธอปล่อยออกไปใส่นามิเนี่ยมันจะเป็นพลังพิเศษที่มาจากผลปีศาจ เพราะว่ามันดูจะเป็นพลังที่จืดจาง และไม่ค่อยจะหวือหวาสักเท่าไหร่เลยครับ แค่ปล่อยไอ้ก้อนเมือกๆใสๆนี้ไปพันธนาการที่มือ แล้วก็ทำให้เป้าหมายลอยขึ้นไปได้เท่านั้น แต่จริงๆแล้วไอ้พลังนี้เนี่ยมันมาจากผลปีศาจสายพารามิเซียที่มีชื่อว่าผลบาตาบาตะหรือผลเนยนั่นแหละครับ เราจะยังไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเจ้าพลังนี้มากนักนะครับ เพราะว่ามันยังเป็นผลปีศาจที่ไม่ได้โชว์แสดงพลังอะไรมากมายสักเท่าไหร่ ยังไงเราก็ต้องมารอติดตามกันต่อไปครับ ว่าตัวของชาลอตกาเลตเนี่ยจะได้มีบทบาทได้โชว์พลังพิเศษจากผลปีศาจของเธอเพิ่มเติมอีกหรือเปล่า มารอดูกันครับว่ากลุ่มโจรสลัดบิ๊กมัมที่ยังเหลือกันอยู่เนี่ยจะยกทัพกันไปช่วยตัวของพุดดิ้งที่ถูกตัวของหนวดดำลักพาตัวไปหรือเปล่า เบลโลเบตตี้สาวสวยสุดเซ็กซี่จากกองทัพปฏิวัติที่การปรากฏตัวของเธอนั้นไม่ธรรมดาเลยครับในขณะที่คนของอาณาจักรรูรูเซียกำลังตกอยู่ในการถูกกดขี่ของเหล่าโจรสลัดเธอก็ได้ปรากฏตัวออกมาพร้อมกับเพื่อนๆเหล่าแม่ทัพจากคณะปฏิวัติพร้อมกับพูดจาปลุกเร้าปลุกระดมให้ชาวบ้านมีกำลังใจฮึดสู้กับโจรสลัดที่มาข่มเหงตอนแรกมันฟังดูเหมือนจะไม่มีอะไรใช่ไหมครับมันดูเหมือนจะเป็นการปลุกเร้าปลุกใจธรรมดาทั่วไปแต่จริงๆแล้วตัวของเบลโลเบตตี้เธอเป็นผู้ที่มีพลังพิเศษจากผลปีศาจสายพารามิเซียอย่างผลโคบุโคบุหรือผลปลุกใจที่จะช่วยปลุกเร้าไม่ว่าเป้าหมายจะมีจิตใจที่ห่อเหี่ยวหมดหวังแค่ไหน ก็จะสามารถกระชากตัวเองขึ้นมาเพื่อต่อสู้พร้อมที่จะฝ่าฟันอุปสรรคที่อยู่ตรงหน้าไปจนได้แถมยังทำให้มีพละกำลังวังชาเพิ่มขึ้นมาอีกด้วยครับมันเหมือนกับการฉีดอะดรีนาลีนเข้าสู่ร่างกายเลยและพลังนี้มันก็เป็นพลังที่เรียกได้ว่ามีประโยชน์กับคณะปฏิวัติมากๆเลยล่ะครับเพราะว่าพวกเขาเนี่ยน่าจะมีจำนวนน้อยกว่าพวกกองทัพเรือการที่ได้พลังของเบลโลเบตตี้เข้ามาช่วยเสริมกำลังใจให้มันก็น่าจะทำให้คนคนหนึ่งเนี่ยมีพลังเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่าเลยใช่ไหมล่ะครับ ห้าผู้เฒ่าต่อมาก็จะเป็นตัวละครระดับผู้ที่อยู่บนจุดสูงสุดของโลกเลยก็แล้วกันนะครับกับเหล่าห้าผู้เฒ่าที่ก็จะเป็นตัวละครระดับบอสไม่คิดว่าพวกเขาเนี่ยจะลงมาต่อสู้ในระดับแนวหน้าได้ผมนึกว่าพวกเขาจะเป็นตัวละครที่คอยสั่งการอยู่เบื้องหลังอย่างเดียวอะไรแบบนี้นะครับแต่ในวันพีชภาคเกาะเอ็กเฮดครับก็มีการเปิดเผยพลังพิเศษจากผลปีศาจของห้าผู้เฒ่าทุกคนเลยที่จะมาในทีมของปีศาจโยไคตามตำนานพื้นบ้านของชาวญี่ปุ่นซะส่วนใหญ่นะครับอย่างเช่นปีศาจวัวกิวคิปีศาจหมูป่าโฮกิปีศาจม้าโครงกระดูกบาโคสึนกผีหน้าคนอิซึมาเดะ Sandworm หรือหนอนทะเลทรายขนาดยักษ์ที่ทุกคนเนี่ยก็สามารถทำให้ผลปีศาจของตัวเองตื่นได้ด้วยเหมือนกันนะครับแต่หลังจากที่ผมได้มีโอกาสอ่านวันพีชมาจนถึงตอนล่าสุดจนได้มีการเปิดเผยพลังพิเศษของท่านอิมแล้วผมก็ไม่แน่ใจครับว่าจริงๆแล้วเหล่าห้าผู้เฒ่าเนี่ยมันสามารถทำให้ผลปีศาจของตัวเองตื่นขึ้นได้เองหรือว่าได้ท่านอิมเข้ามาคอยช่วยเหลือปลุกพลังพิเศษให้ตื่นขึ้นหรือเปล่าตรงนี้เราก็ต้องมารอติดตามกันต่อไปในวันพีชที่เราก็จะสามารถหาอ่านแบบถูกลิขสิทธิ์กันได้ในแอป Manga Plus ที่จะออกมาให้เราได้อ่านกันแต่ละสัปดาห์เลยนะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับกับสิบตัวละครที่ไม่คิดว่าจะกินผลปีศาจคนที่เป็นแฟนวันพีชก็น่าจะรู้จักพวกเขากันดีอยู่แล้วใช่ไหมล่ะครับแต่สำหรับคนที่เพิ่งจะมารู้ไปพร้อมๆกันกับคลิปของผมเนี่ยผมก็ดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆเลยครับที่ผมหยิบเอาเรื่องนี้มาทำให้ทุกคนได้รับรู้กันในช่องของเราก็จะมีคอนเทนต์อะไรแบบนี้ออกมาให้ได้ดูกันเรื่อยๆเลยนะครับยังไงก็อย่าลืมกดปุ่ม Subscribe ติดตามกันไว้ด้วยล่ะแล้วก็จะดีมากๆเลยครับถ้าช่วยกันกดไลค์กดแชร์มันจะทำให้ผู้คนมากมายได้เห็นคลิปที่ผมทำครับแล้วก็การกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนี่ยมันจะทำให้ YouTube แจ้งเตือนเพื่อนๆไปว่าช่องของผมได้ปล่อยคลิปใหม่ๆออกมาแล้วแล้วก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆสมาชิกทุกคนครับที่สมัครเป็น Membership กันเข้ามาให้เราในทุกๆเดือนเลยขอบคุณมากจริงๆครับอย่าลืมไปกดติดตามช่อง Shinobi Movie กันด้วยนะครับเป็นช่อง YouTube ที่เราจะมาพูดคุยกันในเรื่องราวของภาพยนตร์และซีรีส์เดี๋ยวอีกสักพักเนี่ยผมจะมีคอนเทนต์เกี่ยวกับภาพยนตร์เรื่อง How to Train Your Dragon ออกมาให้เพื่อนๆได้ดูกันด้วยนะสุดท้ายนี้ขอบคุณที่รับชมกันจนจบครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ